ซึ่งจริงๆแล้วในส่วนของสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยนั้นเรามีความยินดีอย่างมากเลยค่ะอยากให้พี่น้องศิลปินได้มาใช้พื้นที่นี้ให้สมคุณค่าแห่งการแสดงผลงานของพี่น้องศิลปินตั้งแต่ศิลปินอาวุโสศิลปินศิลปาธรน้องๆเยาวชนศิลปินรุ่นใหม่แต่วันนี้นี่มันเป็นปรากฏการณ์ที่ ไม่เคยเกิดขึ้นในสำนักงานศิลปะร่วมสมัยนะคะเรามีโอกาสเราได้รับเกียรติให้หอศิลป์ร่วมสมัยราชดำเนินนั้นเป็นพื้นที่รวมดาวตั้งแต่เห็นโครงการของน้องโยนะขออนุญาตนะคะเรียกน้องโยจริงๆน้องโยเสมือนหนึ่งเป็นบุคลากรของสสรไปแล้วล่ะค่ะเราทำงานร่วมกันมาทั้งปีแล้วมายาวนานมากค่ะแล้วเพิ่งผ่านไปเดือนที่แล้วนี่เองสำนักงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรมได้มอบ ประกาศเกียรติคุณให้กับน้องโยเป็นผู้ทำคุณประโยชน์ให้แก่สำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรมซึ่งได้รับเกียรติบัตรได้รับโล่จากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมไปเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองก็ขอขอบคุณนะคะก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในนามของสำนักงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยซึ่งขณะนี้ก็ขออนุญาตนำเรียนว่าท่านผู้อำนวยการสำนักงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยซึ่งจริงๆสำนักงานเนี่ยมีฐานะเป็นกรมเทียบเท่ากรมในกระทรวงวัฒนธรรมนะคะเรามีชื่อย่อว่าสสรบางครั้งเอ่ยชื่อว่าสสรนั่นหมายถึงสำนักงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยนะคะอยากให้ทุกท่านได้มีโอกาสได้มาทำงานร่วมกันสสรนั้นเรามีพื้นที่ในการที่จะอำนวยความสะดวกให้พี่น้องศิลปินใน ทุกๆสาขานะคะ9สาขาด้วยกันค่ะ พื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ที่เราสามารถที่จะให้บริการจริงๆมีกำหนดมีหลักการค่ะว่ามีเรทราคาในการให้บริการแต่จริงๆแล้วทั้งปีแทบจะไม่ได้เก็บค่าบริการเลยค่ะ ต้องขออนุญาตนำเรียนแต่จริงๆเป็นเจตนารมณ์ของภาคราชการอยู่แล้วค่ะที่จะจัดพื้นที่แห่งนี้ให้กับบริการให้กับพี่น้องศิลปินค่ะในระเบียบใช่ระบุไว้ว่าใช้กี่วันพื้นที่กี่ตารางเมตรคิดเป็นราคาเท่าไหร่แต่ทั้งปีสสรแทบจะไม่ได้ส่งเงินเข้าเป็นรายได้แผ่นดินเลยค่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะถือว่าเป็นเจตนารมณ์ของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเจตนารมณ์ของรัฐบาลที่จะให้บริการกับพี่น้องนะคะแต่หลังจากนี้เนี่ยก็ต้องขอ นำเรียนนิดนึงด้วยความไม่สะดวกเพราะหอศิลป์ร่วมสมัยราชดำเนินจะปิดเพื่อจะ ปรับปรุงส่วนหน้าของอาคารนะคะซึ่งพื้นที่อาคารในส่วนราชดำเนินตลอดทั้งแถบนะคะก็จะปิดให้บริการเพื่อจะปิดเพื่อการซ่อมแซมในส่วนที่เป็นรูปแบบประติมากรรมให้มีความสวยงามงดงามยิ่งขึ้นทุกๆอาคารที่เป็นอาคารที่เราเช่าทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะคะทุกอาคารจะทำการซ่อมแซมซึ่งคิดว่าเราจะซ่อมเสร็จก็ประมาณถึงกันยาปีหน้านะคะปิดกุมภานะคะแต่หลังจากนั้นนิดนึงบางกิจกรรมก็ยังสามารถทำได้อยู่หลังจากนี้นะคะก็ประมาณสักอีกเดือน2เดือนนะคะ ส่วนหน้าอาจจะมีการปิดท่านขับรถผ่านไปผ่านมาก็เห็นจะมีการปิดเพื่อจะปรับปรุงอาคาร แต่บางทีข้างในเนี่ยยังจะมี exhibition อยู่ประมาณสัก2รายการนะคะที่ 2-3 รายการที่ทางสสรได้ให้ความเห็นชอบไปแล้วนะคะจริงๆสสรเองเรามีที่ทำการอยู่ที่กระทรวงวัฒนธรรมนะคะในพื้นที่ที่รัชดาภิเษกตรงนั้นจริงๆท่านอาจจะเห็นพื้นที่หอศิลป์แห่งชาตินะคะแต่หอศิลป์แห่งชาติจริงๆยังไม่ได้อยู่ในความดูแลต้องขอนำเรียนว่ายังไม่ได้อยู่ในความดูแลของสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยนะคะซึ่งยังอยู่ในความดูแลของสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนะคะซึ่งคิดว่าก็จะมีการเปิดให้บริการบางส่วนประมาณพฤษภาคมนะคะก็จะมีการเปิดให้บริการบางส่วนแล้วสสรเองก็จะมีส่วนในการร่วมขับเคลื่อนงานตรงนั้นด้วยเราจะนำผลงานของสะสมของสสรนะคะซึ่งเราได้มีการจัดซื้อในทุกๆปีนะคะประมาณ500กว่าชิ้นจะนำมาจัดแสดงเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับชมกันนะคะในพื้นที่แห่งนั้นเพื่อเป็นการเปิดเฟสแรกในส่วนของหอศิลป์แห่งชาตินะคะก็ในโอกาสนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอเป็นกำลังใจให้น้องโยเราจะเป็นกำลังใจกันตลอดกาลนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องศิลปินทุกๆสาขานะคะ มาใช้บริการของสสรให้เยอะๆนะคะอ๋อนิดนึงขอประชาสัมพันธ์นิดนึงค่ะสสรนั้นมีแหล่งทุนขอประชาสัมพันธ์กองทุนนะคะพูดถึงกองทุนส่งเสริมศิลปะร่วมสมัยแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งก็คือเงินอุดหนุน
กองทุนค่ะท่านต้องพูดเรื่องกองทุน
ในการส่งเสริมงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยท่านใดที่สนใจและมีโครงการดีๆก็เสนอโครงการมาที่สำนักงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยนะคะแล้วเราจะได้ทำงานร่วมกันค่ะ